สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง COM U I DO นะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาเหมือนเดิมกับช่วงเคส Unbox นะครับ วันนี้เราจะมากับเคสที่คิดว่าในท้องตลาดอาจจะยังมีน้อยอยู่ แต่ว่า เราได้มีโอกาสนะครับ ทางร้านได้มีโอกาสนำเข้ามาขายนะครับ ได้เอาเข้ามาขายในระบบ Shopee แล้วก็ Facebook Lazada นะครับ ใครที่ ต้องการเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคสที่นำมานี้เป็นเคสอะไรและเป็นเคสตัวใหม่ของ Tsunami ที่มีชื่อว่า Tsunami Vision 4 หรือว่า Panorama นั่นเองนะครับ ด้านในเป็นยังไงวันนี้เราจะมาแกะสดๆกันเลยกับ Tsunami Panorama ตัวสีขาวนะครับผม ไปกันเลย Tsunami Panorama นะครับเป็นตระกูลเดียวกับพวก Vision นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาระบุมาว่าเป็น IV เนาะ อย่างที่เห็นนะครับว่า Tsunami เขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อแบรนด์ของเขาไปแล้ว เปลี่ยนเป็น Tsunamia นะครับ เป็น Tsunamia นะครับ Tsunamia Protector Vision IV KK ไว้1264 อะไรเงี้ย ที่จริงเขาน่าจะสกรีนผิดนะครับ น่าจะเป็นการสั่งทำกล่องที่สกรีนชื่อผิดนะครับ เป็น Tsunamia ไปซะได้นะครับ โอเค อย่างน้อยก็ยังเป็นสึนามิเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันสดๆเลย ตัวกล่องค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างคล้ายกับขนาดพอๆกับ Tsunami Vision 1262 นะครับ หรือว่า Tsunami Vision II นั่นเอง เปิดกล่องมาปึ๊บจะเจอแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยแล้วก็ สดๆเลยนะครับ แกะซองออกมาเรียบร้อยครับ ตัวเคสสีขาวนวลตามากๆเลยครับ สีขาวใสมาก ตัวนี้เป็นกระจกสองด้านเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นโครงเหล็ก ด้านนี้จะเป็นโครงเหล็ก ปกติพวก Vision เนี่ยเขาจะไม่มีโครงเหล็กพาดตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้จะมีนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของตัวเคสนะครับ โอเค วัสดุค่อนข้างดี แข็งแรงเลย วัสดุดีมาก คือสำหรับใครที่เบื่อเคส Vision เบื่อ เคส Vision ตัวสูงๆเอาไปแล้วแต่คนชอบนะสำหรับคนที่ชอบแบบเคสตู้ปลาแต่ว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากแบบนี้ครับ ผมแนะนำเลย Vision Panorama มีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ สามารถกดสั่งเข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาเริ่มแกะกระจกกันก่อน ตัวกระจก ทุกด้านนะครับ ต้องทำการแกะ จากตัวนี้ก่อนนะครับ น็อตด้านหลังนะครับ ให้ทำการคลายออกแล้วก็ถอดฝาบนออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะถอดกระจก อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจับพาโนรามาเหมือนกันเพราะว่าของเพิ่งเข้ามาเลยครับ กระจกนะครับจะเป็นร่องสำหรับการเสียบเข้าไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะไม่มีน็อตนะครับ ตัวนี้ทุกคนสามารถถอดฝาบนแล้วดึงกระจกออกได้นะครับ แบบนี้เลย สะดวกสบายมากนะครับสะดวกสบายต่อการถอดติดตั้งถอดประกอบนะครับปลอดภัยไม่ต้องห่วงว่าหัวน็อตจะไปกระแทกโดนกระจกแตกกระจกด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ทำการถอดฝาหลังก่อนนะครับ ถอดฝาหลังก่อนที่จะถอดกระจกออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดตั้งอุปกรณ์นะครับเขาจะต้องติดตั้งเป็นชุดทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยถอดใส่อุปกรณ์ถอดใส่กระจกนะครับ พอเราถอดฝาหลังออกได้นี่ครับมันจะเป็นร่องสำหรับการดึงกระจกออกเลยร่องสำหรับการติดตั้งกระจกนะครับ ถอดฝาหลังเสร็จปุ๊บก็เลื่อนถอยหลัง ผมลืมข้อสำคัญไปหนึ่งอย่างนะครับสำหรับใครที่จะ ถอดกระจกตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี น็อตเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ หัวน็อตตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเขาจะหมุนมาให้มันแน่นเลยเพื่อไม่ให้กระจกมันเคลื่อนนะครับถ้าเกิดจะถอด ให้เอาไขควงนะครับคลายน็อตออกนิดนึงนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ แล้วก็ตอนคลายน็อตนะครับให้หัวน็อตมันลอดรูออกมาได้ด้วยนะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คลายแล้วก็ให้หัวน็อตมันลอดรูได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับก็จะมาถอดออกมาได้เลยถอดออกมาได้ง่ายๆตอนใส่ก็ ใส่กลับเข้าไป ตรงๆแบบนี้ชึบได้เลย และถ้าอยากให้ กระจกมันแน่นก็หมุนหัวน็อตตรงนี้ครับ ปิด ให้แน่นเลยนะครับแล้วทีนี้กระจกก็จะแน่นเลยทันทีแน่นเปี้ยเลย นี่เลื่อนถอยหลังครับใช้แรงนิดนึงนะครับแล้วก็สไลด์ออกไป หลุดออกมาแล้วนะครับกระจกทีนี้เรามาดูภายในกันครับเปิดกล่องออกมาจะเจอกับ Accessory Box นะครับ ด้านในมีอะไรบ้างก็ จะเป็นเหมือนเดิมพวกสายรัดกับ น็อตยึดเมนบอร์ดน็อตยึด power supply นะครับชุดนี้เขามีน็อตมาให้ผมบอกก่อนเลยว่าเคสตัวนี้ไม่มีกล่องคุมไฟนะครับไม่มีกล่องคุมไฟ Tsunami มาให้นะครับ ถ้าอยากได้กล่องคุมไฟก็ต้องซื้อแยกนะครับสำหรับคนที่เมนบอร์ดไม่มี ARGB นะครับหรือว่า อยากจะคุมไฟผ่านเมนบอร์ดก็ต่อ ARGB 3 pin 5 โวลต์นะครับพ่วงๆกันไปแล้วก็เสียบเข้าช่อง ARGB ของเมนบอร์ดคุมไฟผ่านซอฟต์แวร์ปกติ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะคุมไฟผ่านกล่องผ่านรีโมทกดติ๊กติ๊กง่ายๆก็ซื้อกล่องของ Tsunami ไปครับจะมีสายแปลงให้เหมือนกันสายแปลง3 pin ARGB ให้เหมือนกันนะครับถัดมาครับตัวเคสนี้ให้พัดลมมาทั้งหมด4ตัวด้านบน3ตัวและด้านล่าง1ตัวนะครับด้านบนให้พัดลมมา3ตัวนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งหม้อน้ำ3ตอนได้ด้วยจากด้านบนนะครับแล้วก็ด้านนี้สามารถติดตั้งหม้อน้ำ2ตอนได้นะครับแล้วก็ติดตั้งพัดลมเพิ่มได้อีก2ตัว ด้านหลังตรงนี้ก็มีพัดลมอีก1ตัวนะครับรวมทั้งหมดเป็น4ตัวนั่นเองและสามารถติดเพิ่มได้อีก2ตัว นะครับจากด้านใน พัดลมที่ให้มาเป็น Tsunami 1264 ไว้นะครับ ตัวนี้จะมีขาแยกแต่จะเป็นแพ็ค3ตัวนะข้างล่างครับสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มได้อีก3ตัวเหมือนกันนะครับ ข้างบนกับข้างล่างระยะเท่ากันพอดีเลยสำหรับใครที่อยากติดพัดลมเพิ่มก็ติดตั้งข้างล่างเพิ่มได้อีกมาดูด้านบนกัน ด้านบนครับอย่างที่เห็นครับโอ้โหมีช่องมาให้เยอะ มากๆโอเค power button นะครับหรือว่า power switch นั่นเองตัวนี้มีรูเล็กๆมาด้วยแสดงว่าอาจจะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับตัวนี้ มี Power Switch มาให้มี USB 3.0 มาให้นะครับ USB 2.0 2 ช่องนะครับ แล้วก็เป็นอักรูหูฟังไมโครโฟน 3.5 มิลลิเมตรนะครับ กับปุ่ม Reset Switch ด้านบนดีไซน์ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวกรองฝุ่นด้านบนไม่ได้มีมาให้ เพราะว่าเขาเป็นแผงนี้มาแล้วนะครับ เป็นแผงตะแกรงกรองฝุ่นมาให้แล้วนะครับสำหรับ ใครที่อยากทำความสะอาดก็ถอดไปล้างนะครับง่ายๆ ไม่ต้องมีแผ่นกรองฝุ่นมาให้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับด้านหลังค่อนข้างดีเลย เพราะว่าให้ตัว การ์ดจอแนวตั้งมาให้นะครับ เป็น PCIe สำหรับการติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งมาให้นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีเราไม่ต้องไปซื้อชุดแปลงหรืออะไรเลยนะครับ มีช่องมาให้แล้ว เพียงคุณซื้อ riser มานะครับ แล้วก็เสียบการ์ดจอเสียบ riser เข้าเมนบอร์ดแค่นั้นจบ แล้วก็ยังมี PCIe แน่นอนเหมือนเดิม 7 ช่องนะครับ เคสตัวนี้รองรับเมนบอร์ดได้ตั้งแต่ ATX M ATX Mini ITX นะครับ รองรับได้3เมนบอร์ดสำหรับใครที่กำลังกังวลว่าใส่ ATX ได้หรือเปล่าใส่ได้นะครับ แล้วตัว PCIe การ์ดจอแนวตั้งนี้เขาให้มาถึง 3 ช่องนะครับ รองรับการ์ดตัวใหญ่ ๆ ได้เลย แต่ว่า ต้องระวังตอนติดตั้งนิดนึงว่าตัวการ์ดพัดลมตัวการ์ดนั้นมันจะมาชนกับตัวกระจกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นดูตัวการ์ดของท่านด้วยนะครับว่าใหญ่ไปหรือเปล่า sink ใหญ่ไปไหมอย่าง sink ใหญ่ๆอย่าง 4090 เนี่ยต้องดูอีกทีว่าสามารถใส่แนวตั้งได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่า 3 ช่องนี้ให้มาก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ อย่างที่เห็นจะมีพื้นที่ว่างแล้วก็มีช่องสำหรับใส่ SSD hard disk นะครับ จะมีช่องใส่ SSD กับ hard disk มาให้นะครับ ช่องใส่ HDD ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ 1 ช่องแล้วก็ SSD 2.5 นิ้ว 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ ใส่ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดของตัวเคสนะครับ สามารถติดตั้งได้คล้ายๆพวก Vision เลย เอาน็อตมาใส่แล้วก็แปะตรงนี้ได้เลย โอเค power supply ก็เหมือนเดิมครับ ติดตั้งตรงนี้ ตัว power supply นะครับ สามารถติดตั้ง power supply ขนาดปกติได้เลย ไม่ต้องใช้ SFX นะครับ ตัวนี้ติดตั้ง power supply ขนาดมาตรฐานได้เลยนะครับ มาดูรายละเอียดด้านในครับ ด้านในเป็นพัดลม 1264 ของ Tsunami นะครับ จะเป็นแบบตัว Deep Space คือจะมีแบบวงๆข้างในให้ดูลึกลงไปหน่อย ตัวพัดลมก็จะมีสายนี่นะครับ เป็นโมเล็กเนาะ ไฟเลี้ยงโมเล็ก จะเป็นพัดลมหนึ่งตัวจะมีสายไฟเลี้ยงโมเล็กหนึ่งเส้นนะครับ กับ ARGB หัว ตัวผู้และตัวเมียนะครับ ปกติเลยทั้งหมด 4 ตัว นะครับ แล้วก็ ยังมีสายไฟหน้าเคส สายไฟหน้าเคสตัวนี้จะมีไฟเลี้ยงเป็น สาย SATA นะครับ คือเสียบปุ๊บ ไฟติดปั๊บ เดี๋ยวเรามาลองกัน เสียบปุ๊บไฟติดปั๊บแล้วเราสามารถพ่วงไปที่ตัวอื่นได้ด้วย โอเค ด้านในนะครับ มีน็อตยึดสำหรับการติดตั้งเมนบอร์ดถึง ATX ลงมานะครับ สามารถใส่ได้หมดเลย แล้วก็ยังมีชุดบังสายนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกที มีชุดบังสายนะครับ ตัวนี้สามารถแกะออกมาได้ แล้วก็ยังมีนะครับ ตัวเก็บสายเนาะ ตัวซ่อนสายเป็นยางสีขาวนะครับ ชุดนี้ให้มาสีขาวทั้งหมดเลย แต่ถ้าจะเป็นตัวพวก Vision อย่างถ้าเป็น Vision ตัวเก่าเนี่ย ตัวซ่อนสายเขาก็ยังจะเป็น ตัวซ่อนสายของเขาก็ยังจะเป็นสีดำอยู่นะ ตัวซ่อนสายยังเป็นสีดำอยู่ยังไม่ใช่สีขาวนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้เป็นสีขาวมาทั้งหมดเลย ไฟหน้าเคสก็จะเป็นไฟหน้าเคสแบบเป็นขีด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 น่าจะเป็นเหมือนระดับ ไฟไปเล่นผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างสวยเลยเดียดีมากเหมือน soundbar วัสดุค่อนข้างแข็งแรง ค่อนข้างแข็งแรงดีมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าเหล็กมันหนามากสำหรับเคสตัวนี้นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงดีเลย สำหรับใครที่อยาก ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ตัวเคสนี้ระบุไว้แล้วว่าสามารถติดตั้งการ์ดจอได้ยาวสุดแค่ 320 มิลลิเมตรนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับว่า 320 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยอาจจะติดกระจกหรือว่าติดตั้งไม่ได้นะครับ ลองดู 320 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูงของ CPU cooler ได้ที่ 140 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า 14 เซนนั่นเอง โดยที่จะไม่ชนกระจกนะครับ ใครที่ จะติดตั้ง CPU cooler ตัวใหญ่ก็ ดูก่อนนะครับว่าจะยาวเกินตัวเคสตัวนี้หรือเปล่านะครับ โดยหลักๆแล้วผมมองว่าเป็นการออกแบบและการดีไซน์ที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ถอดแกะอะไรแบบ เป็นชุดๆไปเลย ผมว่ามันง่ายดีนะครับ แล้วตัวสีขาวก็ค่อนข้างเนียนด้วย ด้านล่างครับยังมีแผ่นกรองฝุ่นสำหรับด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ ใครที่กลัวว่าฝุ่นจะเข้าจากด้านล่างเคสก็ มีกรองฝุ่นมาให้ หลักๆก็มีประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวผมมาลอง test ไฟกันก่อนเนาะ โอเค เรามาลองต่อไฟกันครับ ทีนี้เราจะมาลองต่อไฟหน้าเคสเป็น ไฟตรงนี้กับไฟพัดลมทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ว่าการต่อใช้งานมันเป็นยังไงและต่อแบบไหนนะครับ เราจะต้องใช้กล่อง Tsunami Protector นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมไฟ ARGB นะครับ โดยให้สายแปลงมาเรียบร้อย แล้วก็ต่อโมเล็กสำหรับไฟเลี้ยงไปนะครับ เริ่มต้นเรามาเริ่มกันที่สาย SATA ตัวนี้ก่อน จึ๊บ นี่ครับ ไฟหน้าเคสก็จะติด แล้วไฟหน้าเคสตัวนี้ครับ สามารถเปลี่ยนโหมด มันจะเป็นโหมดของการจับเสียง ซึ่งออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะจับเสียงพูดของเราหรือว่าเสียงเพลง มันก็จะกระพริบไปเหมือน soundbar ครับ LED soundbar เลย ตัวนี้ก็เปลี่ยนโหมดได้ว่าอยากจะได้สีไหน อยากจะให้มันกระพริบแบบไหน อยากจะให้มันขึ้นแบบไหนกดได้หมดเลยนะครับ พอเราพูดมันก็จะเป็นแบบ เดซิเบลที่ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ ว่าเราพูดดังขนาดไหน โอเคเนาะ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นปุ่มที่คล้ายๆกับกล่องคุมไฟเลย กดค้างไว้ 3 วิ ตัวไฟหน้าเคสนี้จะเปลี่ยนโหมดนะครับ จากการที่จะจับเสียงเป็นโหมด sync ไฟนะครับ สมมติว่าเราต่อ ARGB ตัวนี้เข้ากับเมนบอร์ดนะครับ เราก็กดค้างไว้ 3 วิเพื่อเปลี่ยนโหมดจากที่มันจับเสียงภายนอก ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด ที่วิ่งตาม ARGB นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ต่อกับเมนบอร์ดหรือว่ากล่องคุมไฟเท่านั้นนะครับ ผมย้ำอีกทีว่าเท่านั้น แต่ในกรณีที่คนที่ไม่มีเมนบอร์ดหรือกล่องคุมไฟนะครับ ให้ต่อสาย SATA ไฟเลี้ยงเอาไว้นะครับ สาย SATA ไฟเลี้ยงเอาไว้ แล้วก็ใช้ไฟสายไฟ ARGB ของหน้าเคสนี้นะครับ ต่อเข้าไปพ่วงๆกับพัดลมตัวอื่นเลย แต่ตรงนี้จะมีข้อเสียที่ว่า ไม่สามารถที่จะคุมไฟได้นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถที่จะคุมไฟได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นโหมดที่แบบ วิ่งแบบนี้ครับ ไฟหน้าเคสก็จะวิ่งตามพัดลมที่มันเป็นไฟเรียงเรียงเรียงแบบนี้ก็จะไหลๆลงมานะครับ กด3วิค้างไว้เพื่อเปลี่ยนโหมดให้มันวิ่งตามพัดลม หรือว่าจะให้มันวิ่งจับเสียงนะครับ ปุ่มด้านบนเนาะ อ่ะผมก็เปลี่ยนเป็นวิ่งจับเสียงละตอนนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ สำหรับหน้าเคส แล้วเราใช้กล่องคุมไฟครับ ต่อไฟเข้าไปเลย แล้วก็จะมีสาย ARGB สายแปลงนะครับ ออกมาให้ ตัวนี้จะเป็นตัวหัวสายสุดท้ายนะครับ ที่ผมต่อไว้เนาะ แล้วก็ เสียบเข้าไปเลย อย่างที่เห็นนะครับว่าไฟหน้าเคสจะมีไฟเลี้ยงจาก 5 โวลต์ ARGB ของกล่องนี้นะครับ3.5 โวลต์ ARGB ของกล่องนี้ มันก็จะทำงานเหมือนไฟ SATA เลย ตัวนี้อย่างที่เห็นว่าตอนนี้มันยังกระพริบอยู่นะครับ ทีนี้เราจะต้องกดปุ่ม reset ด้านบนค้างไว้ 3 วิเพื่อเปลี่ยนให้มัน sync กับตัวพัดลมนะครับ โอเค ทีนี้พัดลมไฟหน้าเคสจะ sync กันแล้วครับ ตัวกล่องคุมไฟก็จะคุมด้วยรีโมทนะครับ หรือว่าใครจะต่อเข้าเมนบอร์ดก็ไปคุมไฟผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงชึบ ก็จะแดงทั้งบาร์เลย สีเขียว สีชมพูฟ้า สีส้ม สีน้ำเงิน สีม่วง อันนี้ครับก็จะไปทั้งเคส หรือคุณไม่ชอบที่แบบ ไฟหน้าเคสอยากให้มันกระพริบตามเสียงเพลง คุณก็กดด้านบนค้างไว้ 3 วิ ให้ตัวเขาเองนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็น ไฟหน้าเคสที่รับเสียงปกติของเขาเลย แล้วคุณก็สามารถกดค้างไว้จึ๊บจึ๊บกดสลับไปเรื่อยๆครับ เลือกหาอันที่ตัวเองชอบก็ได้ ส่วนตัวพัดลมก็ปรับไฟบนรีโมทได้ปกติ หรือถ้าอยากให้มันกลับมา sync กันอีกก็กดค้างไว้ครับ 3 วิ ตัวไฟหน้าเคสก็จะกลับมา sync กับพัดลมเหมือนเดิมนะครับ เป็นลูกเล่นของทาง Tsunami ที่เขาแถมให้มา และผมขอชมว่าไฟหน้าเคสนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีและให้โหมดมาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงชอบ ตั้งโชว์นะครับ ไฟนี้ดีสุดๆไปเลย ไฟหน้าเคสตัวนี้ มีวงจรสำหรับการป้องกันกระแสไฟย้อนแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟจาก 2เส้นมาชนกันนะครับ อันนี้ผมต่อไฟจาก Molex SATA ด้วยนะตัวนี้ ต่อไฟจาก SATA เข้าไปด้วย แล้วก็เอาไฟเลี้ยงจากตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ แต่ถ้าผมถอดไฟเลี้ยงจากตัวกล่องคุมไฟออก มันจะเป็นยังไงอะลองดูจึ๊บ มันก็จะใช้ไฟของ ไฟเลี้ยงของ SATA แทนนะครับ แล้วผมลองเสียบกลับเข้าไป จึ๊บ ก็จะใช้ไฟ คุมไฟจากกล่อง โอเค เพราะฉะนั้นผมสรุปได้เลยว่า คุณจะต่อแบบไหนก็ได้ไม่ช็อต สามารถปิดได้ปกตินี่ถ้าต่อเข้ากล่องก็ปิดผ่านรีโมทได้ปกติเลย ค่อนข้างดีเลยครับ ตัวนี้ออกแบบมาหมดแล้ว คุณจะต่อไฟเลี้ยง SATA เข้าไป มันก็ไม่ช็อตอีกต่อไป จะไม่ได้มีปัญหากับการใช้งาน หลักๆก็มีประมาณนี้ผมขอชมเลยว่าออกแบบมาดีวัสดุแข็งแรง การใช้งานโอเค ไฟหน้าเคสโหมดดีมาก ผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบนะ แบบเปิดเพลงแล้วมันจะพึบพึบพัดลมทั้งเคสก็เป็น 1264 ไฟสวยอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ให้มาค่อนข้างคุ้มค่ากับราคา 2,490 หรือว่า 2,500 นั่นเองราคาประมาณ 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องคุมไฟให้ อยากได้ซื้อเพิ่มนะครับ ก็จะประมาณ ซื้อเพิ่มอีกประมาณ 200 กว่าบาท 250 ก็จะเป็น 2,750 ก็เกือบ 3,000 ได้เคสแบบนี้มี soundbar หน้าเคสแบบนี้ผมว่ามันคุ้มนะ แค่ตัวนี้ก็ผมว่ามันค่อนข้างเท่ละ เลือกโหมดได้ด้วย เปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับ เล็กกระทัดรัดไม่ต้องยุ่งยากใส่กระจกติดตั้งสวยเลยนะครับ เป็นตัวเคส Tsunami Vision IV Panorama นะครับ ตัวนี้ราคาคุ้มสเปคครบ ไม่ต้องมีอะไรมากสวยในตัวของมันเองอุปกรณ์ถอดติดตั้งง่าย อาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ประกอบเคสแบบนี้นะครับ อาจจะดูแปลกตาหน่อยแต่ว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเค ออปชันให้มาเยอะมาก ตั้งแต่การ์ดจอแนวตั้งไฟหน้าเคส กรองฝุ่นด้านล่าง ที่บังสายตัวนี้ที่บังสายที่ ซ่อนสายที่เป็นยาง โครงเหล็กที่แข็งแรงนะครับ สายไฟด้านหลังเคสก็มีตามด้านบนเลย เคสนี้ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคา 2,500 บาทประมาณนะครับ สามารถหาซื้อที่ร้าน Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยอยากถามอยากอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าติดต่อผมในช่องทาง Facebook ทั้ง Next Gen Online และ COM U I DO นะครับ ติดต่อมาได้เลย ผมยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็สามารถสั่งประกอบติดตั้งอุปกรณ์ได้ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ หลักๆมีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย แล้วก็จะได้มีแรงเอาเคสมารีวิวแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คุ้มมาก 2,500